ปิ่น เก็จมณีและหนิง ปณิตา เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณปิ่น เก็จมณี ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันยกใหญ่ เมื่อคุณแม่ลูกสามคนสวยอย่างปิ่น เก็จมณีได้โพสต์คลิปออกกำลังกายลงในอินสตาแกรมแต่งานนี้ต้องสะดุดกับแคปชั่นของแม่มาก เพราะปิ่นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้แซ่บๆว่า เกิดเป็นแม่คนต้องสตรองไม่ใช่สตอ พร้อมกับอีโมจิรูปเบ่งกล้าม และรูปสตรอเบอรี่สีแดงค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามากดใจและคอมเมนต์แม่ปิ่นกันเป็นจำนวนมาก และก็มีนักแสดงสาวรุ่นน้องอย่างหนิง ปณิตาได้เข้าคอมเมนต์ด้วยเช่นกันว่า 555 ชอบ ล่าสุดปิ่น เก็จมณีได้ตอบกลับหนิง ปณิตาอีกว่าแม่มีสติสตรองค่ะ